สิ่งที่คนมักจะเข้าใจผิดเยอะมากสำหรับการทานโปรตีนเสริมนะครับ โดยคลิปนี้ขอเจาะออกมาเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มสุภาพบุรุษนะครับที่มักจะคิดว่าการทานโปรตีนเสริมแล้วจะทำให้เรามีกล้าม ซึ่งไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางคนแบบอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยเราทานโปรตีนเสริมดีกว่ากล้ามเราจะได้ใหญ่ เฮ้ยขอโทษนะครับ ถ้าเกิดว่าทานโปรตีนเสริมไปเฉยแล้วกล้ามใหญ่ฟิตเนสคงเจ๊งกันหมดแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ เพราะการทานโปรตีนเสริมเนี่ยโปรตีนและสารอาหารหมู่อื่นๆด้วยนะมันเป็นเพียงวัตถุดิบในการเอาไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อเท่านั้น แต่กล้ามเนื้อจะเสริมสร้างได้ เราก็ต้องมีการออกกำลังกายที่ตอบโจทย์นั่นก็คือการทำ weight training นั่นแหละโอเคนะครับ ดังนั้นทานโปรตีนเสริมแล้วก็ต้องทานอาหารมื้อหลักให้ดี ครบทั้ง ห้า หมู่ในสัดส่วนที่โอเค และไปทำ weight training ซะกล้ามเนื้อเราถึงจะเสริมสร้างได้โอเคไหมครับกับกลุ่มที่สองนะครับขอเป็นกลุ่มสุภาพสตรีกันบ้างที่คิดว่าการทานโปรตีนเสริมแล้วจะทำให้เราหุ่นดีหรือผอมลง ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่การทานโปรตีนให้หุ่นดีหรือผอมลงนั้นน่ะมันก็ต้องควบคู่กับสารอาหารที่เหลืออีกสี่หมู่ด้วยคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินแร่ธาตุก็ต้องอยู่ในสัดส่วนที่ดีและโอเค ไม่ใช่ทานแค่โปรตีนเสริมอย่างเดียวแล้วจะทำให้เรามีระบบเผาผลาญที่ดีจนหุ่นเราดีจนผอมลงได้ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทานอาหารที่ดีครบทั้งห้าหมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการ และก็ต้องออกกำลังกายด้วยนั่นแหละนะครับทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio เราถึงจะเป็นคนหนึ่งที่มีระบบเผาผลาญที่ดีมากเพียงพอที่จะทำให้เราลดและ lean ไขมันได้ ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเราจะได้เอาไปปรับใช้กับการทานโปรตีนเสริมกันสมัยและควบคู่กับการทานอาหารหลักของเราด้วยลองปรับดูนะครับ